สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอมาเชียร์ก็ได้รับสายด่วนจากปู่แต่เสาเลยครับพี่น้องเนาะปู่ดังในย่านนี้ครับผมครับที่เด็ดของปู่ครับพี่น้องครับปู่สามแปดครับปู่จะมาย้ำตัวเลขให้ครับ เดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะพาพี่น้องซี่ไป ฟังน้ำกันครับพี่น้องเนาะครับผมรายละเอียดแล้วก็ สรุปตัวเลขครับผม เห็นปู่ว่าจะมาย้ำเลขล่างให้แบบแขนๆเลยครับพี่น้องครับ เอาแขนๆครับทั้งบนทั้งล่างแหละครับผมจะได้กับ เบิ่งไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ปู่เมตตามาหักแล้วครับผมปู่โทรมาหาด่วนเลยครับก่อนที่จะ ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่สามแปดหรือว่าปู่ดังในย่านนี้ ก็มาเชียร์กับขอ กราบขอบพระคุณปู่ครับผมครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับกองมาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผมครับมื้อนี้เป็นมื้อวันดีครับผมครับวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสิบเจ็ด จังใดก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี มีโชคมีลาภมีโชคมีชัยเด้อครับพี่น้องติดตามกองมาเชียร์น้ำเชียร์ ได้สามตัวตรงๆเด้อครับผมไปรับชมรับฟังเลขของปู่สามแปด กันได้ครับ
ได้เลขล่างเดือนแปดเด้อเลขล่างเดือนแปดเด้อ
เห็นไหมปู โอ้ปูมาสายด่วนเลยตัวนี้ ล่างเด่นแปด
เดือน
เด่นแปดเลยนะปู
เลข เลขล่างเดือนแปดเด้อ
วิ่งได้เลยเห็นไหมครับผม
แปดล่าง อันอันหาตัวมาสองตัวนี่ก็บ่ทันพิจารณาหลายงวดแล้ว
อัน
ห้า ห้าหกแปดเก้า
ห้าหก
หนึ่ง
แปดเก้าหนึ่ง
เอาแปดเก้า
นี่เลขล่างป่ะปู
เลขล่าง
มาครบล่าง
อันสูงนั่นก็หกแปดเก้าก็ เอาแปด
อันเด่นแปดเนาะปูเนาะล่างนี่
เล่นแปด บาท ตัวนี้ ตัวนี้สิบหน่วยนี่ก็บ่ทันพิจารณาอีกนี่ก็ได้ นี่ลักสิบมันก็สี่สี่หกแปดเข้าแปด
โอ้ชนแปดอีก
รับหน่วยเออรับหน่วยสูตรนี่ก็เก้าศูนย์สี่ เอาเก้าแปดเก้าเอาแปดเก้า
แปดเก้าในตัวเก่งเลยเนาะพอเอานะปู
ตัวเก่งเลยแปดเก้าตัวเดียวเลยเก่งเลย
แปดเก้า
ปู ปูชื่อหลายแล้ว
<laughs> กลับบ่ปู ตัวนี้ปูกลับบ่
มันอันอันสูตรหาตัวนี้มันเป็นกัดยุ่นแล้วแปดเก้าเก้าแปด
อ๋อสี่หาตัวกลับอยู่
เออตัวนี้มันเป็นแปดเก้าตัวเดียวเลยเนี่ยถูกคิดหน่อย
ครับเน้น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 แปดเก้านี่กลับ
เนี่ยแปดเก้า
ล่อง ล่องเก้าแปด ครับ
นั่นแหละนี่ตัวนี้แหละเลข
นี่ เอาเอาบนเดี๋ยวปูบาทนี่
บนบนพวกมัก มักเจ็ดหนึ่งแล้ว
ปูก็ วิ่งเจ็ดอยู่แล้วเนาะปูมักเจ็ด
นั่นแหละปูมักเจ็ดเจ็ดที่ไปเสร็จ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ครับผม
นั่นแหละ
มาย้ำแล้ว
มัน มันช่วงนั้นมันอันหกตัวมาสามตัวแม่ประชัวสี่เจ็ดหนึ่ง เนี่ย
อ๋อครับผม
เอา
ที่ปูเคยประกบให้
อันเดียวมันบ่ทัดเสียแม่หกตัวหกตัวมาสามตัวบนนะ
สี่
ได้ตัวเก้าได้ตัวเก้างวดนี้
ในตัวเก่าวิ่นเอาอยู่ในหันครับผมแต่ว่าปูมักสี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่ง
กลับไปครับ
ลอง ลองเจ็ดสี่
ครับ
มักเจ็ดคุณก็เอาเจ็ดศูนย์
ครับปู
ไปมัก บนหมาบอกเป็นบนปีว่าล่างนี่ปูปูมันใจล่างแล้วแปด
โอ้สายด่วนมาเลยลางครับแปดตัวเดียว
ตัวเดียวเหรอแน่นเลย
<laughs> ครับ
นั่นแหละลองมึง
ได้เฮ่เลย โอ้
ผู้ว่าใครบ่ถือบ่ถือเลขแล้ว
ครับ ทุกสูตร
คือเขาคือเข้าศูนย์มาหาละเข้าศูนย์หกศูนย์เหรอเลขหก อันตัวหกกับศูนย์นั้นมาตัวหนึ่งนะ
ครับปู
หกกับศูนย์มาหนึ่งตัวผู้เก่าหกเนาะมันมันปัดออกหกศูนย์
มานำกัน
บาทนี้ก็แปดแปดกับสองบาทนี้แปดกับสองผู้เก่าแปดเนาะมันส้นแปดเนาะ
อ๋อ
มันถ้าถือเสียสองตัวเนี่ย ตัวลัง
นั่นหน้ามันจะมานำกันติปู
มาน้ำกันมาน้ำกันว่าผู้ก็ถือตัวมันหกศูนย์ลัง ผู้แปดใช่หกเก้า
แปดกับสอง
แปดกับสองมาหนึ่งตัวบ่ถ้าติดแจ็คหมดอันนี้ก็ได้สองตัว
เผอิญว่าแปดเนี่ยมันส้นหลายสูตรติปูบัดนี้
นั่นแหละแปดต้นหลายกันปูก็เลยเอา
สอง สองก็เลยบ่เด่น
ให้เวิร์ดเด่น
ครับ
ผู้ผู้มาคือก็ได้วะแปดสองแปดสองบนลังหมด
ครับผมถ้ามักก็ใส่ไปติปูแปดสอง
เออแปดสองลังหมด
เทียนมานำเทียนมานำกันอีก
มันอืมมันผ่านมาน้ำกันอีก
<laughs> ว่างั้นมาหกศูนย์นำกัน
โอ้ยหกศูนย์น้ำกันว่าปูอะไรกัน นั่น
กันจะจอนี่ โอ้เป็นสูตรแปดสอง สูตรได้แปดกับสอง
อืมแปดกับสองนี่ก็แน่นอนเด้อสองตัวมาตัวนี่
นี่แหละปู
อ่า
ถึงปูถึงได้มั่นใจมาแปดแห้ง
บ่พิษ เงาแห้งอาด
<laughs>
นี่ล่ะ
ครับ
พี่อันนี้อันตุ้มมันทิพหน่วยคือกันเด้อสามตัวนี่มันเป็นเก้าตัวสูตรนี่ สี่หกแปดนี่หลักสิบมันหลักหน่วยมันก็เก้าศูนย์สี่นี่
หลักสิบสี่หก
คือเก้าอันเก้าเออสิบหน่วยล่างอันนี้
ครับปู
อันนี้ก็อันห้าตัวมาสองสองตัวล่างนี่ก็เงาคือกัน ห้าหกแปดเก้าหนึ่งมาสองตัวล่าง
ติดแปดหมดเลย
นี่แปดคือกัน
ครับ
ผู้ว่าเป็นแปดวิ่งแปดดุล่างดุแล้ววิ่งแปด
โอ้เด่น ครับปู
เอาแค่นี้ละ
ครับก็ อันให้ พี่น้อง เอฟ ซี ครับเก่ามาเชียร์ครับน้ำเชียร์กับโชคดีเด้อปูวันนี้ครับถึงปูนำโชคลาภเป็นน้ำกันเด้อปู
เอาแล้วปัวแล้วแปดเก้า
เด็ด เดือดเก้านักแล้วเนาะปู
แค่แปดเก้าเลย
แต่ว่าจะลืมแปดสองที่มานำกันอีก
แปดสองมันกันกับเอาบนล่างก็ได้เด้อผู้มักเด้อ
ครับปู
มันมากเทียกกับมาบนอยู่
โอ้สูตรนี่
เออสูตรนี่ลังเทียกกับมาบนเด้อแต่ว่ายังเป็นล่างหลายกอ
สูตรสองตัวนี่ที่ปู
แม่นละ แปดสองนี่อืมว่าหันหกศูนย์มันออกเต็มคักกว่า
ปูเอาแต่หกดิ
เอาเจ้าหกแล้วมากมากหกข้าง ล่างมากหก
เอาจังใดก็ต้องมีเห็นครับพี่น้องแปดกับสองครับ
แน่นอนเด้อแน่นอน
แน่นอนเลยสูตรนี้ครับผม
สูตรนี้แน่นอนเด้ออันแปดกับสองนี่กับ
ครับ
มันบ่มีสองตัวนี่ก็บ่ถือเลขเด้อ
พูดถึงงวดว่างหันก็เขาก็เข้ามาทั้งสองตัวเลยเนาะปูเนาะหกกับมาศูนย์กับมาอยู่ศูนย์กับไปบนพร้อม
นั่นแหละ นั่นแหละ
นี่แหละครับ แปดกับสองถือว่าที่เด็ดก็ว่าได้ครับพี่น้อง
นั่นแหละ
ไปได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าตอนนี้ยืนไว้แปดนี่ล่าง สองนี่ครับ
แน่นอนแปด
สองนี่อาจจะเป็นบนหรือว่า
เออเป็นบนก็ได้เด้อผู้มักเด้อมันออกกับออกก็ได้อยู่
เป็นบนก็ได้ ครับ
มันออกอันนี้อยู่
แม่นครับปู
เอาเอาแค่นี้ละโชคดี
เอากราบขอบพระคุณปูเด้อครับปู
เจริญพร
สาธุกราบนมัสการครับ
เจริญพรครับ
เอาครับพี่น้องครับผม โทรสายด่วนเลยครับพี่น้องเนาะปูครับต้องขอกราบขอบพระคุณปูครับผมแล้วก็ดีใจแท้พี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมเพื่อจะได้โชคได้ลาภนำปูเพราะว่าปูโทรมาหาด่วนเลยครับพี่น้องปู่สามแปดหรือว่าปู่ดังในย่านนี้ครับปูกับ มาให้เลขล่างแล้วครับพี่น้องเนาะให้ เลขล่างแต่ว่า confirm หรือว่า สรุปก็ว่าได้ครับผม ครับจังใดก็เด่นแปดครับพี่น้องเนาะล่างเด่นแปดวิ่งแปดครับ เพิ่นก็มีสูตรมาครบล่างพร้อมด้วยครับพี่น้อง ห้าหก แปด เก้าหนึ่งครับห้าตัวมาครบล่างครับพี่น้องจดไว้ ห้าหกแปดเก้าหนึ่งครับแล้วก็ ปูมักที่สุดคือแปดเก้าเด้อครับพี่น้องครับ แปดเก้าแล้วก็ปูก็มีสูตรหลักสิบหลักหน่วยอีกครับพี่น้องเนาะ หลักสิบสี่หกแปดกับส้นแปดครับผม แล้วก็หลักหน่วยเก้าศูนย์สี่ครับ แล้วก็มาที่สูตรสองตัวนี่ครับพี่น้องนี่สูตรนี้ ปูว่าแน่นอนมากครับผมว่าหันเพิ่นได้หกกับศูนย์ หกกับศูนย์ เพิ่นว่ากอดข้อกันแต่ว่าอย่าลืมเอาศูนย์นั่นไปได้ไปบนไปล่างน้ำครับงวดนี้ได้แปดกับสองนะครับพี่น้อง แปดกับสองครับ จะกอดข้อกันมาหรือว่า แปดลงล่างสองอยู่บนครับ ระวังให้ดีครับพี่น้องตัวนี้ แล้วส่วน เลขบนปู่ก็ยังยืนยันคือเก่าครับพี่น้องเนาะวิ่งบนเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ครับผมหรือว่าเจ็ดศูนย์ครับเน้นคือเจ็ดหนึ่งครับสามตัวก็เช่นเคยครับพี่น้องของปูคือสี่เจ็ดหนึ่งครับพี่น้องเนาะ เอาท้ายคลิปนี้ครับผมเก่ามาเชียร์กับ ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดี ถูกหวยลงเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องในงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ